มาสอนวิธีการทำข้อสอบวิชาสุขศึกษานะครับอย่างแรกครับให้เปิดไลน์ขึ้นมาครับ ไปที่กลุ่มม.6 ครับผม นะครับให้ไปที่โน้ตครับ แล้วให้ไปที่ลิงก์รวมนะครับ จากนั้นให้เลือกม.6 ครับผม ให้ไปที่ EP 12 นะครับ แผนการสอนวิชาสุขะและพละนะครับ จากนั้นให้ไปที่แผนการสอนวิชาสุขะครับผม จากนั้นให้ไปที่แผนการสอนวิชาสุขศึกษาม.6 นะครับ จากนั้นให้ไปที่ภาคเรียนที่ 2 ครับผม จะอยู่แผนที่ 6 นะครับผม การใช้ยาและสารเสพติดครับ จากนั้น ให้ใส่อีเมลนะผม ใครที่ไม่มีอีเมลจะมีอีเมลสำรองให้นะครับ ส่วนวิธีการดูคะแนนนะผมให้กดลิงก์ข้างบนเลยนะครับผมดูคะแนน โอเคครับ วิธีการดูผลการเรียนนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผมแล้วกดไปที่ผลการเรียนครับ นี่ครับ ส่วนวิธีการเข้าทำข้อสอบอย่างแรกครับ ให้ใส่ชื่อลงไปเลยนะครับผมนี่ใส่ชื่อของผมเลยนะครับ ใส่ชื่อ แล้วก็ชั้นนะครับผม แล้วก็เลขที่ของตัวเองครับ จากนั้นรหัสผ่านเข้าในการเข้าทำข้อสอบคือรหัสผ่าน 2021 นะครับ จากนั้นผมให้ไปที่ EP 1 นะครับ เลื่อนลงมาผมจะเห็นสื่อการสอนวิดีโออยู่นะครับ
My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.
Monsieur.
ก่อนผสมกันเนาะ
มันก็ไม่ถึงกับหลอนแต่ว่ามันเป็น
โอเคครับ จากนั้น ให้กดกลับครับผม และให้ไปที่ EP 4 ครับผมเพื่อไปดูใบความรู้นะครับ นี่ครับ เมื่อดูใบความรู้เสร็จแล้วให้เราไปที่ EP 5 นะครับผมเพื่อทำข้อสอบแบบจับคู่นะครับ เมื่อเราทำข้อสอบแบบจับคู่เสร็จแล้ว กลับมาครับ ให้ไปที่ EP 10 นะครับผมเพื่อทำข้อสอบแบบเลือกตอบนะครับ รอแล้วครับผม ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาสุขะเรื่องยาเสพติดให้โทษไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม